ครับ เห็นไหมครับ มีคลองใต้ไก่โหลจากนี่จากว่าไทยมาไหมว่าไทยบางใหญ่มาใช่ไหมเห็นไหมคลองมาลาดรีออกไปจากแพรกเมืองไปออกนี่คือจัดระบบ จากนั้นใจตันใจ VRIO ให้คุม นะครับเดี๋ยวผมก็คงจะหนังที่ก็ไปตรงนี้ ผมก็คงจะหนังตรงนี้เพราะว่าชดเชย วันแรกที่เราไม่ตั้งใจฟังแต่วันที่สองครับผมตั้งใจอย่างแรง นะครับวันที่สองวันที่สามเราก็อยู่จนสุดท้ายนี่คือสิ่งที่ผมเสียโอกาส ฉะนั้นวันนี้เราทั้งหมดนะครับลุ่มน้ำปากพนัง ช่วยกันเก็บข้อมูล นะครับแล้วก็ไปพัฒนาธุรกิจของตนเอง นี่คือสิ่งที่ มัน สุดยอดนะครับ มันอลังการคือไปพัฒนาธุรกิจของตนเองนะครับมันเป็นหน่วยงานที่ให้เราเห็นอาจารย์ที่แกจะเติมถึงให้เราเห็นว่าเรายืนด้วยลำแข็ง ของตัวเองอย่างมั่นคงนะครับนำทรัพยากรธรรมชาตินะครับเอามาใช้แบบสมบูรณ์ แบบอย่างยืนนะครับไม่ทำลายสิ่งธรรมชาตินะครับอันนี้ต้องขอโทษอาจารย์ด้วยครับวันก่อนที่คิดล่วงเกินไปวันแรก อาจารย์นี้มาจากไหนผมก็อบรมมาเยอะนะครับนี่คือสิ่งไอ้ดูนะครับจากนั้นผมบอกปะนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็จะมีการประชุมหัวหน้าการนะครับมีการประชุมอาจจะ ผมสำหรับผมนะครับอาจจะขาดการอบรมไปมั้ง นะครับตอนนี้ตันต้องคิดแล้วว่าพอเราจ่าย VRIO แล้ว นะครับ ผมได้รู้จักกระบวนการ VRIO ด้วยราชการก็ได้รู้จักผมแล้วคัดเลือกผมมาหนังเป็นคณะกรรมการบริหารจังหวัด เนี่ยนะ อาจจะหลุดที่อาจารย์คนเดียวนะครับที่ได้ไปหนังผมอาจจะนะครับที่จบ VRIO ไปแล้วครับไปหนังบริหารจังหวัดนี่ตอนนี้หนังอยู่กับคณะกรรมการบริหารจังหวัดแบบบูรณาการ ดูแลงบประมาณ ไม่รู้เขานึกร้อยกันบุญหรือกับเขาคัดเลือกกันไปเป็นคณะกรรมการบริหารกลุ่มจังหวัด แสดงว่าเขาเห็นแล้วว่า แนวคิดผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นคนเลือก นะครับเพราะว่าอาจารย์แนวคิดว่าไอ้นี่มันแปลกเลื่อนว่ะอะไรแบบนี้ครับเลือกกันคณะกรรมการจังหวัดเลือก ผมก็เป็นตัวแทนนครศรีธรรมราช นะครับ เป็นแล้วก็ได้ทุกคัดเลือกไปเป็นลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาทะเลสาบสงขลาติดอยู่ในลุ่มน้ำก็เราลาวครับ มีพลังจังครับตอนนี้มีพลังจัง ตอนนี้อาจจะไม่เห็นเหนือที่ชัดเจนแต่ก็เรื่องตาเครือข่ายนะครับคงจะได้เห็นเหนือชัดแล้วว่าประมาณเริ่มลงแล้วที่เราทำทั้งหมดตรงท้าย ตอนเย็นเจอกันประธานที่ ยันห้องน้ำติดต่อประธานที่โซนนะครับเรามีงานที่จะ รองรับพวกเราอยู่นะครับประชุมตอนเย็นที่โรงแรมเนี้ยครับ จะบอกประธานโซนที่โซนนะครับเราจะหรือพร้อมด้วย ประเทศนะครับ เรื่องจัดงานดีเรื่องจัดงานดีเซ็นทรัลและก็เรื่องจัดงานดีพุทธภูมิ นะครับ ใช้ต้องเชิญประธานโซนเพราะเรามีวุฒิราชการที่การนี่คือการจัดการ ฉะนั้นผมสุดท้ายนะครับเดี๋ยวก่อนปะกันสุดท้าย ฝากให้กับประธานทั้งหมด ที่มานั่งตรงนี้ถือว่าท่านเนี่ยเป็นแกนนำของกลุ่มอาชีพแกนนำของชุมชน แกนนำของอำเภอ แกนนำของลุ่มน้ำทะเลสาบ แกนนำของลุ่มน้ำปากพนังเราอยู่ใน ข้องขอนะครับฉะนั้นเก็บความรู้ไว้มากๆนะครับตรงนี้เพื่อที่จะไปพัฒนาบ้านเราขอบคุณมากครับสวัสดีครับ